เปิดชื่อจริง น้องอัยวา น้องอัญญา คล้องจองเพราะมาก กลายเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกสี่ไปเรียบร้อยแล้ว สำหรับคู่รักดัง อย่างนักร้องนักแสดงหนุ่ม บีมกวีตันจรลักษณ์ หรือบีม ดี ทู บี และออยอฏิพรณ์ภรรยา ล่าสุด สาวออยได้คลอดลูกสาวฝาแฝดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม ณ โรงพยาบาลสมิติเวช เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม พ่อบีมได้ออกมาไลฟ์สดบรรยากาศภายในโรงพยาบาล ซึ่งมีน้องพีและน้องธีมาเยี่ยมน้องสาวด้วย พร้อมเผยชื่อเล่นของลูกสาวฝาแฝดอย่างเป็นทางการ โดยพ่อบีมบอกว่าได้ตั้งไอจีลูกแล้ว ชื่อว่าน้องอัยวาและน้องอัญญา โดยชื่อจริงของน้องอัยวาคือ ไอวารินตันจราลักษณ์ ส่วนน้องอัญญา ชื่อว่าอัญญารินตันจราลักษณ์ ขอขอบคุณภาพจากคุณบีมกวี และแหล่งข่าวจากสยามนิวค่ะ